ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชานี้ก็เป็นวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นอย่างไรการเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันแสดงความคิด โดยหัวข้อของมันวันนี้ก็คือ เทคโนโลยีสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรบ้างนะคะ อ่าโอเค หลายๆ คนก็ได้มีการใช้ความคิดของตนเองนะคะว่าเออเทคโนโลยีเนี่ยสามารถที่จะนำมาเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรบ้างนะการปรับปรุงรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์นะคะเพิ่มมูลค่าในด้านของบรรจุภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในคลิปวิดีโอของครูเนี่ยก็จะบอกไว้ให้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะคะ โดยเรื่องที่เราจะมาเรียนวันนี้กันก็คือ การเพิ่มมูลค่าเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
จากแบบที่หนึ่งค่ะ แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามคือรูปอะไรเอ่ย
แตงโม
แตงโม
อ่าแตงโมใช่ไหมคะ แตงโมแต่ละรูปแบบเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร
รูปร่างรูปทรง
แตกต่าง
เพราะเหตุใดเกษตรกรผู้ปลูกนะคะ จึงต้องทำให้แตงโมทั้งสามเนี่ยมีความแตกต่างกัน
เพราะว่าจะได้เพิ่มมูลค่าทางสินค้า
อ่า
ราคาจะได้สูงขึ้น
เพื่อเพิ่มมูลค่าการขาย
นะคะ โดยการเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการทำให้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอะค่ะมีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้น การปรับปรุงรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์หรือการบริการมีเอกลักษณ์แตกต่างจากของเดิมนะคะ การเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามและก็สะดุดตาผู้บริโภคอาจจากรูปเป็นรูปผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
กล้วยตาก
กล้วยตากปกติมันจะใส่ถุงซองใสๆ
ทองใส
แบบโลโก้ไม่มีเอ่อ
ลอง ไปไป
ไม่มีอะไรบรรยายเยอะแยะ
เป็นการนำเอาเทคโนโลยีนะคะมาเพิ่มมูลค่าโดยการออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ให้มันดูมีความน่าสวยงาม เคยเห็นกล้วยทับแม่ฝาดไหม
เคยเห็น
เคยเห็นครับที่เราดู
มันมีกล่องมันเป็นโลโก้สวยแบบ
การที่ผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยดูมีความสวยงามน่าสนใจเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อของผู้บริโภค การปรับปรุงให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีหน้าที่ใช้สอยมากยิ่งขึ้น การนำเอาเทคโนโลยีมาปรับปรุงเช่นเดียวกันค่ะเป็นการได้รับมาตรฐานการรับรองของผลิตภัณฑ์นะคะเป็นการแสดงถึงว่าคุณภาพของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เครื่องหมายรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา การเปลี่ยนสถานที่หรือช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ
ช้อปปี้
อะไรอีก
ที่ลาซาด้า
ลาซาด้า
นี่คือจะเป็นลักษณะของการเพิ่มมูลค่าทางเทคโนโลยีนะจ๊ะ ทีนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ แบ่งทีมออกเป็นสองทีม เกมนี้นะคะเป็นเกมระดมสมอง แต่ละหมายเลขก็จะมีคำถามอยู่ ถ้านักเรียนตอบคำถามถูกก็จะได้คะแนนไปตามหมายเลขนั้น ทีมที่หนึ่งมา ทีมที่หนึ่ง
อ้าว
เป็นที่สองมือ
สี่
หนึ่งหนึ่ง
สี่
สี่
รูปลักษณ์
รูปของผลิตภัณฑ์
รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์
ลูกรัก
โอเค เก่งมากค่ะ จากจากรูปคือสัญลักษณ์รับรองด้านใด
อาหารและยา
โอ้ยครับ
อ๋ออาหารและยา
ออย
โอเค
แบบแบบไม่มีความน่าเชื่อถือนะ
เพราะเป็นความน่าเชื่อถือ ถ้ามีคนสนใจสินค้าของเรา
ถูกต้อง
เอ๊ะ
ครับแต่ตั้งกันเหรอ
ไม่หรอกนะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่พบเห็นในชีวิตประจำวันมาหนึ่งผลงาน พร้อมทั้งเสนอแนวทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีนั้นนะคะ ว่าเรามีการเพิ่มมูลค่าให้กับเทคโนโลยีนั้นได้อย่างไรบ้าง โดยครูจะให้นักเรียนเนี่ยโพสต์ผลงานลงในแพดเล็ต ยกตัวอย่างของอานาฬิกาค่ะ
มันก็พัฒนามาจากนาฬิกาปกติที่ดูได้แค่เวลา แต่ว่าตอนนี้มันเปิดอัตราการเต้นของหัวใจวัดชีพจรอะไรพวกนี้ บอกค่าความดัน
บอกก้าวที่เราเดินด้วยว่าเราเดินไปกี่ก้าว
โทรศัพท์ได้ เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างอ่ะลองยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคน
ได้ทราบการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์
การใช้พวกระบบเทคโนโลยีต่างๆใช่ไหมเข้ามาพัฒนาให้กับสินค้าหรือบริการของเราให้มันดียิ่งขึ้นเนาะ นั่นคือเป็นลักษณะของการเพิ่มมูลค่าสินค้า การเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ